กลับมาช่วงนี้ไปติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ไฟไหม้บ่อขยะที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ผ่านมา 3 วันแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทาง DSI ก็เตรียมที่จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณไฟไหม้บ่อขยะที่สมุทรปราการนะคะ ซึ่งหากพบว่ามีการลักลอบกระทำความผิด ก็จะเสนอคดีเป็นคดีพิเศษทันทีค่ะ ขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะเมื่อวานนี้ก็แสดงความเป็นห่วงเหตุการณ์ไฟไหม้บ่อขยะที่เกิดขึ้น แล้วก็สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะระดมความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะเรื่องนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้โพสต์ข้อความทาง Facebook ค่ะ แสดงความเป็นห่วงผลกระทบ เพลิงไหม้บ่อขยะขนาดใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งหลังจากผ่านมา 3 วัน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะดับไฟได้นะคะ เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีขยะอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมากทำให้เกิดควันสีดำแล้วก็มีกลิ่นเหม็นฟุ้งกระจายไปทั่ว ถึงแม้ว่าจะสามารถควบคุมเพลิงได้เอาไว้ในวงจำกัดแล้ว แต่ว่าก็ยังคงมีกลุ่มควันที่ระอุจากด้านล่าง ซึ่งต้องควบคุมให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะลดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ เบื้องต้นก็ได้ระดมความช่วยเหลือในพื้นที่นะคะ โดยให้ทางผู้ว่าจังหวัดสมุทรปราการ เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้า แล้วก็แจ้งเตือนอพยพประชาชนไปยังที่ปลอดภัย รวมไปถึงระดมกำลังจากทุกภาคส่วน โดยให้กระทรวงมหาดไทยค่ะเป็นเจ้าภาพประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทางด้านพันตำรวจโทพงอินอินขาวนะคะผู้บัญชาการสำนักคดีความมั่นคง กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ก็เตรียมที่จะลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ ซึ่งหากพบว่ามีการลักลอบทิ้งกากขยะอุตสาหกรรม ก็จะพิจารณานำเสนอให้เป็นคดีพิเศษจากนี้ไปค่ะ